ครึ่งแรกกันยายนนะคะ ชาวกรกฎมีดาวราชาโชคถอยกลับมาทับตัวเองนะคะ นอกจากนี้เรื่องการเงินยังมีมาตรฐานเกษตราธิบดี ส่งผลดีกับชาวกรกฎหลายด้านหลายส่วนนะคะ ไปอัปเดตข้อมูลกันได้ในคลิปสำหรับท่านที่ลัคนากรกฎฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคมก็รับฟังได้ ก่อนเข้ารับฟังคำพยากรณ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกกันยายนนะคะ ถือว่าดวงดาวของชาวกรกฎส่งผลดีนะในภาพรวมเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์ขยับดีขึ้นนะคะ โดยดาวศุกร์นะคะจะถอยหลังกลับมานะแล้วก็เป็นราชาโชคทับลัคนาชาวกรกฎนะคะ ส่งผลดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภเรื่องพันธุนะคะ ดังนั้นชาวกรกฎมีโชคลาภมาถึงตนเองนะคะ เกี่ยวเนื่องจากเรื่องของครอบครัวได้เรื่องสินทรัพย์ต่างๆนะคะ เรื่องของการกลับมามีโชคลาภดีขึ้นนะเนื่องจากดาวโชคลาภเนี่ยมีมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยดาวศุกร์นะคะถือว่ายังเดินโคจรแบบช้าๆหน่อย ดังนั้นบางช่วงของการ รอคอยเรื่องโชคลาภก็อาจจะมีปะปนอยู่บ้างนะโชคลาภมีความล่าช้าหรือหนืดหน่วงไปบ้าง แต่ถึงอย่างไรก็คือมีโชคจากเรื่องเงินทองผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ได้รับความเป็นมิตรความนิยมชมชอบนะคะ ช่วงเวลานี้หากไปเข้ากลุ่มหมู่เพื่อนสังคมนะได้รับมิตรไมตรีความช่วยเหลือนะคะชาวกรกฎมีโชคลาภจากเรื่องอาหารการกินของกินของใช้ของสวยงามของแฟชั่นนะคะ รวมทั้งอาจจะได้ซื้อข้าวของดีในราคาถูกนะซื้ออะไรช่วงนี้มักได้โปรโมชั่นได้ของแถม รวมไปถึงนะคะเรื่องของการได้รับของฝากของกำนัลนะคะ ดาวการเงินของชาวกรกฎนะคะ คือดาวอาทิตย์นะคะ จะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงครึ่งแรกกันยายนด้วยนะคะ ดังนั้น เมื่อดาวอังคารก็ย้ายดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ออกจากการเป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ส่งผลเรื่องเงินทองดีขึ้นนะคะ เรื่องการงานก็ราบรื่นขึ้นด้วยนะคะ ชาวกรกฎมีดาวการเงินมีมาตรฐานมั่นคงนะดังนั้นเรื่องเงินทองในเดือนนี้นะคะ มีจังหวะเงินเข้า เป็นจังหวะจะโคนแบบสม่ำเสมอนะคะ เรื่องของการเงินการทองได้มาจากเรื่องการติดต่อสื่อสารการใช้คำพูดต่างๆ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาถ้ามีความล่าช้าเรื่องวิ่งเต้นเรื่องเอกสารเรื่องติดต่อนะคะ ช่วงเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ติดต่ออะไรมักจะราบรื่นรวดเร็วขึ้นนะคะ มีโชคจากเรื่องการ present งานการนำเสนอนะหรือว่าช่วงนี้ใครมีนัดสัมภาษณ์งาน มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนฝูงแวดวงหมู่คณะนะ เช่นทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ มีเรื่องของ connection การรู้จักกว้างขวางขึ้นนะ หรือได้ประโยชน์ทางการเงินเกี่ยวเนื่องจากเรื่องแวดวงที่คุณไปอยู่นะคะ เรื่องลูกค้าก็กลับมาคึกคักดีขึ้นด้วยนะ เนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะได้คู่ธาตุกับดาวเสาร์ฝั่งตรงข้าม อาจได้รับการเกื้อหนุนบางอย่างจากคู่ครองได้นะคะ เรื่องของการได้รับประโยชน์จากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเรียกว่าช่วงเวลานี้เป็นจังหวะดีๆหลายอย่างที่มาเกื้อหนุนเรื่องเงินทองลาภผลของชาวกรกฎนะคะสำหรับดาวอังคารนะเป็นดาวเรื่องงานเรื่องการลงทุนการริเริ่มโปรเจกต์นะคะรวมทั้งบุตรหลานบริวารขยับออกจากดาวเสาร์คู่ศัตรูนะที่ผ่านมาหากมีอุปสรรคการติดขัดต่างๆนะคะหลัง 18 สิงหาคมไปนะคะชาวกรกฎก็ถือว่า มีการพัฒนาทางการงานดีขึ้นนะคะเรื่องของอุปสรรคค่อยๆคลี่คลายไปนะรวมทั้งใครที่มีการเปลี่ยนงานมาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเข้าสู่จุดที่ลงตัวมากขึ้นดาวอังคารเดือนนี้มาตรฐานเป็นมหาจักรนะคะก็คือมาตรฐานที่มีความพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะมีเรื่องของการใช้ความสามารถไหวพริบสติปัญญาในเรื่องแก้ไขปัญหาทางการงานนะแต่ว่าเดือนนี้ดวงดาวหลายๆดวงเริ่มเดินดีขึ้นนะคะผลให้เรื่องการงานหากยากหากมีงานมากหรือว่าได้รับงานที่ท้าทายก็ มักจะทำได้นะแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยเพิ่มต้องพยายามมากนะคะหรือว่าใช้เรื่องของไหวพริบสติปัญญามากกว่าเดิมนะแต่นำมาซึ่งเรื่องความสุขความเจริญได้เนื่องจากดาวอังคารตรงนี้นะคะจะเล็งไปที่ภพเรือนสุภะของชาวกรกฎส่งผลดีในช่วงเดือนกันยายนนะคะเรื่องโปรเจกต์โครงการที่ริเริ่มนะก็ผลิดอกออกผลนะคะเรื่องของการเงินการทองที่ดาวเป็นเกษตรก็ส่งผลเรื่องเงินทองก็เริ่มมีเข้ามานะจากเรื่องอะไรที่คุณเพิ่งเริ่มลงทุนนะคะสำหรับดาวอังคารยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะชาวกรกฎอาจจะมีเรื่องการไปเกี่ยวข้องกับ แวดวงเยาวชนเด็กๆนะคะหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณช่วงนี้ในเรื่องการค้าการขายเป็นคนที่อายุต่างวัยนะคะมีกิจกรรมไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนะหรือว่ามีกิจกรรมที่เป็นหมู่คณะนะหรือการทำงานประสานงานเป็นกลุ่มเป็นทีมที่ต้องการความกลมเกลียวสามัคคีในการทำให้สำเร็จจุดประสงค์เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะคะในวันที่ 9 กันยายนนะคะดาวพระเกตย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวกรกฎนะคะไปเล็งภพอรินะอย่างไรก็ดีอาจจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทางการงานปะปนอยู่บ้างนะคะทั้งมีการเดินทางแบบด่วนๆเกิดขึ้นเนื่องจากธุระปะปังนะคะเรื่องของการ ได้รับการติดต่อแบบปุบปับฉับพลันจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างชาติต่างแดนนะคะรวมไปถึงนะเรื่องของการเงินการทองบางครั้งก็มีจุดรั่วไหลนะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะสำหรับภาพรวมนะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎก็ถือว่าดวงดาวมาในจุดที่ดีส่งเสริมหลายส่วนนะคะการมีคู่ธาตุไฟรวมทั้งดาวราชาโชคทับลัคนาและดาวพุธเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะชาวกรกฎ ไปพูดจาไปเจรจาไกล่เกลี่ยมณีประนอมหรือไปพูดคุยเพื่อจุดประสงค์ทางการค้าการเงินมีโอกาสสำเร็จได้สูงในช่วงนี้นะคะช่วงเดือนกันยายนนะคะดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสนะคะก็จะเริ่มโคจรผิดปกตินะคะสำหรับชาวกรกฎดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอรินะบางครั้งก็หมายถึงเรื่องของ คู่แข่งศัตรูนะเรื่องของกฎเกณฑ์อะไรที่วุ่นวายยุ่งยากนะคะเมื่ออ่อนกำลังลงนะส่งผลให้เรื่องราวต่างๆก็อาจจะทุเลาเบาบางนะในเรื่องคู่แข่งคู่ศัตรูนะหรือว่าอุปสรรคต่างๆชาวกรกฎที่อยู่ในเรื่องการเรียนการศึกษานะหรือช่วงนี้มีเหตุให้ต้องสอบแข่งขันแย่งชิงต่างๆนะคะ ก็ดีในเชิงว่าคู่แข่งก็อ่อนกำลังลงในขณะเดียวกันความเจริญก้าวหน้าก็คือดาวเดียวกันก็อ่อนกำลังลงด้วยนะคะวิธีแก้ไขก็คือเราก็พยายามให้มากขึ้นนะเนื่องจากเดือนนี้ดาวอังคารเป็นมหาจักรนะคะทุ่มเทแรงกายแรงใจนะใส่เต็มกับเรื่องความพยายามนะคะชาวกรกฎก็จะสำเร็จในเรื่องราวต่างๆได้ไม่ยากนะคะสำหรับชาวกรกฎที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวพันธุนะคะเป็นราชาโชคทับลัคนานะก็คือมีโชคลาภจากเรื่อง ญาติพี่น้องครอบครัวนะคะเช่นอาจจะได้พึ่งพาหรือว่าช่วงเวลานี้หากมีปัญหาในครัวเรือนก็ถึงจุดคลี่คลายจุดลงตัวนะคะมีโชคจากเรื่องสินทรัพย์นะบางคนมีโชคเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะเรื่องยานพาหนะเรื่อง แวดวงอสังหาเรื่องแวดวงยานยนต์ต่างๆนะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเหล่านี้ช่วงนี้ก็มีโชคมีลาภบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันนะเนื่องด้วยดาว ปุตตะเดือนนี้มีกำลังค่อนข้างแรงนะมีการเกี่ยวข้องกับ พี่น้องมากขึ้นก็ได้นะหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือว่ามีเหตุให้ต้อง ร่วมกิจกรรมประสานงานกันหรือเกี่ยวข้องกันเยอะขึ้นนะคะดาวการเงินเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวคู่ครองนะคะชาวกรกฎมีแรงสนับสนุนบางอย่างนะคะเกื้อหนุนมาจากเรื่องคู่ครองได้นะคะมีเรื่องของการทำธุรกิจหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้นะอาจจะหมายถึงคู่ครองหรือบางคนหมายถึงคู่สัญญาหุ้นส่วนได้นะคะชาวกรกฎที่อยู่กับหมู่เพื่อนสังคมมากหรือเป็นโสดช่วงนี้นะคะเพื่อนฝูงแวดวงก็มีกำลังดีด้วยนะก็คือการเป็นราชาโชคเป็นทั้งมหาจักรและอุจจาวิราชนะคะมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องมาจากคนใกล้ตัวนะหรือแวดวงสังคมที่ไปเกี่ยวเนื่องนะคะได้ประโยชน์นะจากเรื่องพี่น้องผู้สนับสนุนเบื้องหลังเรานะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากหรือต้องประสานงานหลายส่วนหลายฝ่ายนะกลับเกิดความกลมเกลียวทำได้นะส่งผลให้เรื่องความราบรื่นในเรื่องของการวิ่งเต้นการยื่นเรื่องก็ราบรื่นดีขึ้นด้วยนะคะช่วงนี้นะคะอาจเป็นจังหวะที่มีการ return กลับไปคบหาคนเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มเก่ากลุ่มเดิมนะคะคนรักเก่าหรือคนที่เคยคบหานะหรือว่าช่วงนี้นะคะมีเรื่องของคนต่างเพศต่างวัยนะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการคบหาดูใจหรือเป็นกัลยาณมิตรชาวกรกฎได้นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะชาวกรกฎมีพละกำลังความขยันขันแข็งเดือนนี้ถือว่าดวงดาวส่งกำลังเรื่องนี้ดีมากนะคะมีพละกำลังมีเรื่องของความขยันขันแข็งกลับมาเสถียรดีขึ้นนะคะเรื่องของอาหารการกินนะระมัดระวังเรื่องอาการแพ้แบบปุบปับฉับพลันนะคะเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยนะหรือเกิดผื่นแพ้ขึ้นมานะคะเรื่องของการเรียนรู้การใช้สมองหรือการฝึกฝนอะไรต่างๆอาจจะต้องใช้ความพยายามสูงขึ้นนะเนื่องจากช่วงเวลานี้นะคะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทฤษฎีความรู้หลักเกณฑ์หลักการนะกำลังถอยองศาลงนะคะเพิ่มสติให้มากขึ้นนะคะเพิ่มความขยันนะรวมทั้งเรื่องของความภาคเพียรก็จะส่งผลให้ชาวกรกฎนะคะทำอะไรก็จะสำเร็จได้ง่ายในช่วงเวลานี้นะคะ ขอฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรชาวกรกฎนะคะ ท่านใดอยากทำบุญนะเนื่องในโอกาสที่ดาวราหูใกล้จะยกย้ายในเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญให้คุณได้ทำบุญเสริมดวงเสริมชะตาง่ายๆ ช่วงเวลานี้มีโปรโมชั่นสำหรับชาวกรกฎด้วยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา 159 บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง 120 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ